สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ Pupe Signature ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะปูเป้จะมาพูดถึงนะคะ เห็นหลายๆท่านนะเอ่อคอมเมนต์ถามมาว่า ทำยังไงถึงจะรวยทำยังไงถึงจะถูกหวย ถ้าหากว่ารู้มาขนาดเนี้ย แล้วทำให้ตัวเองถูกหวยได้หรือเปล่าล่ะ มาบอกคนอื่นเขาอันนู้นอันนี้ ปูเป้จะ พูดให้ฟังนะคะว่า ไม่ใช่ว่าปูเป้นั้นน่ะจะมาพูดแบบว่าพูดลอยๆพูดได้แบบว่าพูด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 ไปนะคะ การสั่งสมประสบการณ์และการที่ปูเป้น่ะได้เห็นมานะคะ มันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอ่ะที่จะตอบโจทย์เราได้ว่าเออทำไมนะ เราถึงได้เกิดมาจนเกิดมารวยนะคะ บางคนน่ะได้ไป กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อ่าเป็นกระแสเป็นอะไรเงี้ยทำไมบางคนได้บางคนไม่ได้ ปูเป้อ่ะเห็น ก่อนหน้านี้นะเห็นไปว่าศรัทธาไอ้ไข่นะคะศรัทธาหลวงพ่อรวยนะคะศรัทธาท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็เป็นกระแสณตอนนี้สิ่งที่ศรัทธาของพวกท่านนั้นน่ะอยู่ในโรงรับจำนำเพียบเลยนะคะ ปูเป้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงได้สิ้นศรัทธา เคยได้ยินบ้างไหมคะถ้าหากเราสิ้นสงสัยในการทำบุญของเราทุกสิ่งทุกอย่างนั้นน่ะ บุญที่เราได้ทำนั้นน่ะจะบังเกิดกับเรามากมายการศรัทธาอะไรก็แล้วแต่นะคะศรัทธาด้วยใจการศรัทธาย่อมบังเกิดผลปูเป้นั้นน่ะจะยกตัวอย่างเช่น พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะตอนตอนที่ปูเป้เด็กๆอ่ะปูเป้นับถือพระโพธิสัตว์กวนอิมมาจากรุ่นตานะคะเพราะตาท่าน ได้ดวงตาเห็นธรรมและได้ธรรมะจนบรรลุณปัจจุบันนี้ซึ่งท่านเสียชีวิตไปแล้วก็เพราะพระโพธิสัตว์กวนอิม ปูเป้นั้นได้ พบพระโพธิสัตว์กวนอิมเมื่อปูเป้ได้สวดอ้อนวอนแล้วก็ นั่งสมาธิให้พระแม่เป็นเวลานานมากกว่าที่เป้นั้นน่ะจะได้เจอท่านนะคะแต่ว่าเป้นั้นน่ะก็ปลื้มใจมากนะคะที่ได้เจอพระโพธิสัตว์กวนอิม ในที่สุดแล้วปูเป้ก็ได้เจอนะคะ ปูเป้สวดคาถามากมายนั่งสมาธิหลายนาทีณตอนนั้นเป้ประมาณอายุสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ประมาณอายุยี่สิบมั้งคะเป้ถึงได้พบพระโพธิสัตว์กวนอิมปูเป้ทานเจถวายท่านเจในที่นี้เป็นเจ เจจ๋าเลยนะคะ อะไรก็ได้ในครัวที่มีปรุงเข้าไปไม่มีเนื้อสัตว์เลยไม่เคยซื้อของในตลาดอย่างเช่นเป้มีเห็ดหูหนูขาวกับหมี่ปูเป้ก็ผัดเห็ดหูหนูขาวกับหมี่กินสองอันนี้แหละค่ะไม่เคยมีเนื้อสัตว์ปรุงแต่งเหมือนสมัยนี้เลย มีอะไรก็คือกินค่ะ กินเข้าไปนะคะ สมัยเนี้ยออกจะกิเลสเยอะค่ะ แม้แต่ว่าทำเป็นรูปสัตว์ รูปนู้นรูปนี้ ปูเป้ไม่ได้ ปูเป้ก็ไม่ได้ว่านะคะ ว่าใครจะอันนี้จะกินเพื่อกระแสหรือกินเพื่อถวายพระโพธิสัตว์กวนอิมจริงๆ การที่เรากิน เพื่อถวายพระโพธิสัตว์จริงๆอ่ะ จะประมาณ สิบห้า วันถึงหนึ่งเดือน ปูเป้สามารถกินได้ กินได้หนึ่งเดือน แต่ว่าผลที่ตามมาคือ ขาดสารอาหารค่ะ สิ่งที่ขาดสารอาหารก็คือที่มันฟ้องก็คือเราจะมีไอ้สีขาวๆนะขึ้นที่เล็บอะค่ะ อันนั้นแสดงว่าเราขาดสารอาหารแล้วนะคะ ปูเป้ก็ต้องเติมค่ะ ด้วยการกิน นมถั่วเหลืองอะค่ะ เพราะว่าปูเป้ตั้งใจจริงๆ และปูเป้ทำได้ การกินเจน่ะ ชาม ชาม โทษค่ะ ชาม ช้อน หลอดกาแฟ ทุกสิ่งทุกอย่างกระทงกระทะ เราใช้ร่วมกับการทำประกอบ ประกอบอาหารทุกวันไม่ได้เลยนะ ต้องแยกออกไปนะคะ มันคือคาว คาวของเนื้อสัตว์ และคาวของเครื่องปรุงค่ะ เป้ไม่ได้แบบว่า เออ จะ แล้วแต่นะ ถ้าใครจะเข่งได้ก็คือเข่ง อันนั้นคือ คือ คือ คือดีค่ะ นะ เป็นการที่ว่ากินเจจริงๆนะ เลยนี่กลับมาที่ว่าถ้าเกิดว่าคนไหนที่บอกว่าอยากรวย รู้ไหมว่า รู้ไหมคะว่าเวลาที่ไปขอพรที่ ที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่น ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หรือว่าท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อรวยอย่างนี้ ทำไมบางคนเขาได้บางคนไม่ได้ มันเกิดจากบุญที่เราทำไว้เมื่อก่อนนะคะ ตอนที่เราตายไปแล้วเราเป็นดวงจิตที่มาเกิดนะ อันนั้นน่ะ เมื่อเวลาเราขอพรนั้นน่ะ บุญมันก็เลยส่งผลนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครที่เกิดมาแล้วอะ รวยแต่ว่า ไม่เติมบุญไม่ทำบุญเพิ่มนะคะ อนาคตการต่อไปนั้นน่ะ ก็ จะไม่มีบุญให้กินนะคะ แม้แต่ ร่างกายเรานะคะ ร่างกายเราที่ครบ สามสิบสอง อากาศบ้านที่อาศัย ปัจภูมิประเทศ และก็พระพุทธศาสนาที่เราได้พบเจอนั้นล้วนแต่บุญที่เราทำมานะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ทำไมเราถึงจำอะไรไม่ได้ แน่นอนค่ะ ถ้าจำได้คนเราอ่ะจะสั่งจะสั่งสมบุญไหมนะคะ ทำไมเขาไม่ทำให้เราจำได้ล่ะ และว่าเราอะชาติที่แล้วเราเป็นอะไร วุ่นวายตายเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เขาคงไม่เฉลยเราง่าย เขาอยากจะให้เรานั้นน่ะ เกิดมาเป็นคนนะคะ แล้วก็รักษาศีลห้านะคะ ทานศีลภาวนาสมาธินี่อย่าได้ขาดสำหรับคนที่ไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด แล้วเขาถามปูเป้ว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรการทำบุญให้ทานก็นั่นแหละค่ะ ถ้าอยากมีร่างกายที่อุดมสมบูรณ์ แข็งแรง ก็ต้องรักษาศีลห้า ถ้าอยากรวยก็ต้องทำบุญทำทานสร้างบารมีให้กับตัวเองนะคะ เมื่อเราทำบุญไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกองบุญก็จะโตนะคะ และท้ายที่สุดแล้วว่าอะไรก็ฉุดเราไม่อยู่ ความร่ำรวยมันจะถาโถมมาให้เรา และจะบอกว่าถ้าหากว่าสมมุติว่า อ่าเราได้บุญจากชาติที่แล้วนะคะ เกิดถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมา เราไม่มีบุญในการครอบครองเงินล้านนั้นน่ะ เงินล้านของเราอ่ะจะหายไปในชั่วพริบตา เหมือนกับที่ หลายๆคนถูกลอตเตอรี่แต่เงินน่ะ หมดเร็วมากเลย สังเกตไหมคะ นั่นก็เกิดจากกะจากบุญอีกนะคะ บุญในการครอบครองเงินนั้นๆ เป้บอกว่าถ้าหากว่าใครถูกหวยนะ ก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งอะไปทำบุญนะคะ เพื่อจะได้ ทรัพย์นั้นอะจะได้อยู่กับเรานานๆ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าหากว่าใคร ที่ ทำบุญทำทานกับ สัตว์ สรรพสัตว์นะคะ สัตว์ที่เป็นไม่ว่าจะเป็นหมาแมวจรหรืออะไรถูกทิ้งอย่างนี้ นี่ก็คือการทำบุญอีกอย่างอีกช่องทางหนึ่ง อย่าคิดว่ามันไม่ใช่การทำบุญมันคือการทำบุญ บุญนี้ก็จะส่งผลให้เรานั้นน่ะ มีคนช่วยเหลือเรา เมื่อเราตกทุกข์ได้ยากจะมีคนหยิบยื่นนะคะ มาช่วยเหลือเรานะคะ ไม่จำเป็นนะคะที่จะ เป็นเรื่องเงินทองอาจจะเป็นแบบคนที่ตกงานก็จะมีคนน่ะ ชัก ชักจูงเราไปนะคะ ไปไปในทิศทางที่ดีไปหางานทำ และฝากงานให้เราอย่างนั้นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วว่าเพื่อนๆนะคะ ที่บางคนน่ะ อยากรวยทางลัดนะคะ แบบว่าไม่เห็นผลเลยแล้วก็ทำไอ้นู่นไอ้นี่นั่น แต่เป้อยากจะอยากจะบอกเพื่อนๆนะ การสวดมนต์ไหว้พระทุกวันเนี้ยก็ส่งผลนะคะ โดยเฉพาะคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ สามารถใช้ได้ผลมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากรวยอยากถูกหวยนะคะ เพราะว่าตัวปูเป้เองก็สวดทุกวัน เอ้ย สวด อาจจะมีบ้างที่ไม่ได้สวดแต่ก็สวดบ่อยๆนะคะ ทำให้ปูเป้นั้นน่ะ ก็ มีถูกลอตเตอรี่นะคะ และอย่างหนึ่งปูเป้ก็ให้หวยนะคะ ตามช่องทาง Facebook ด้วย แต่ถ้าใครใครอยากทราบว่าเป้ ให้หวยอะไรอย่างนี้ ก็ติดตามได้ที่ Facebook นะคะ Facebook ของปูเป้ชื่อบงกชกรทองเงินนะคะ ลอง search ลงไปนะคะ ก็จะเจอค่ะ ก็ ฝากเพื่อนๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับคนที่ถาม แล้วก็เป็นประโยชน์กับคนที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะปูเป้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปูเป้ในการทำคลิปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ปูเป้ต้องไปก่อนนะ คลิปหน้าปูเป้มีอะไรจะมานำเสนอเพื่อนๆอีก ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะ